นี่ขนาดทาครั้งแรกนะคะ ยังรู้สึกได้ขนาดนี้เลย สวัสดีค่ะ ข่าวดีเลยนะคะสำหรับคนที่อยากมีผิวที่ขาวกระจ่างใสแล้วก็มีออร่านะคะ วันนี้โบมีสินค้าดีๆจะมาบอกค่ะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะนี่ตัวนี้นะคะ มันคือผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า อาวียองซ์ กลูต้า ไวท์เทนนิ่ง นั่นเอง จะเห็นว่ากล่องมันสวยมากๆเลยใช่ไหมคะ ให้ดูทั้งสองด้าน ตัวนี้เป็นรูปของผลิตภัณฑ์นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นรูปของฝีมือของจิตรกรชื่อดังที่ชื่อว่าครูปานนะคะ มีลายเส้นที่สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ คือจะบอกว่าจะตอบโจทย์กับคนที่ต้องการมีผิวขาวกระจ่างใสแล้วก็มีออร่ามากๆ มีอะไรบ้างเดี๋ยวโบจะมา unboxing ให้ดูกันนะคะ ในกล่องนี้นะคะจะมีสองขวด นี่นะคะ อ่า มีสองขวดนี้ ขวดนี้นะคะคือ body wash นั่นก็คือครีมอาบน้ำนั่นเอง ส่วนตัวนี้คือ body lotion นะคะ เป็นโลชั่นทาผิว ทาได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลยนะคะ สองตัวนี้พิเศษยังไง ตัวนี้นะคะมีเทคโนโลยีที่พิเศษมากๆ นั่นก็คือใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Gluta Shine Technology นะคะ แล้วก็เทคโนโลยีอีกชื่อหนึ่งก็คือ ซี ทู จี ซี ทู จี พิเศษยังไง ซี ทู จี นะคะ ย่อมาจาก Cell to Gene เซลล์เรานะคะ โดยปกติแล้วเวลาเซลล์เราถูกทำร้ายเนี่ย โดนแสงแดดเจอมลพิษเนี่ยนะคะ เซลล์จะส่งสัญญาณไปที่ยีน และยีนเนี่ยจะส่งความผิดปกติออกมาทำให้ผิวเราเนี่ยหมองคล้ำไม่กระจ่างใส หรือบางคนอาจจะมีฝ้ากระจุดด่างดำใช่ไหมคะ แต่เทคโนโลยีตัวนี้เนี่ย Cell to Gene เนี่ย เมื่อเราทาโลชั่นสูตรนี้นะคะ ออกไปแล้วเนี่ย ทาลงไปสู่ผิวเนี่ยมันจะบำรุงอย่างล้ำลึกจนถึงระดับยีนเลย นั่นก็คือว่าเมื่อเราทาลงไปดูแลตั้งแต่เซลล์นะคะ เซลล์จะส่งสัญญาณไปที่ยีนว่าเราได้รับสารบำรุงตัวนี้ ยีนก็จะส่งสัญญาณกลับมาที่เซลล์อีกทีนึงทำให้ผิวเราค่อยๆกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ได้ขาวซีดแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยนะคะ และส่วนผสมอีกส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆก็คือมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Gluta Shine Technology นี่จะเขียนไว้ที่กล่องเลยแบบนี้ Plus Gluta Shine Technology ก็คือโลชั่นขวดนี้นะคะจะผสมกลูต้าสูตรที่ดีที่สุดจากประเทศญี่ปุ่นเลย นั่นก็คือว่าทำไมเมื่อเราทาโลชั่นลงไปแล้วเนี่ยผิวเราจะค่อยๆกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ วันนี้เราจะมา test กันว่าเนื้อสัมผัสมันเป็นยังไงดีไหมคะ โลชั่นขวดนี้นะคะมีปริมาณ สามร้อยแปดสิบมิลลิลิตร เนาะใหญ่มากนะคะ ใช้ได้นานมากๆเลย จะเป็นหัวปั๊มอย่างนี้นะคะ บัว test กับฝ่ามือเลยนะคะ โอเค นี่ เห็นไหมเอ่ย จะเห็นว่าเนื้อจะดูมีความแบบความข้นนะคะ ไม่เหลวเลย ก็คือเนื้อมันเข้มข้นมากๆนะคะ อย่างนี้นะ เป็นสีชมพูอ่อนๆ ขอดมก่อนกลิ่นหอมมากนะคะ เนื่องจากว่าตัวส่วนผสมเนี่ยมันเป็น triple fruit นะคะ ก็คือส่วนผสมของผลไม้หลากหลายชนิดเลย จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ สดชื่นมากนะคะ เนื้อสัมผัสนะคะ เมื่อทาเมื่อกี้บีบออกมาแล้วเหมือนจะเข้มข้นนะ แต่พอทาลงไปแล้วอะเนื้อมันเบามาก คือมันจะซึมไวมากๆเลยนะคะ นี่ ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยอะทานิดเดียวจะซึมหมดแล้ว เราจะรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ หลังจากทาเนี่ยว่าผิวเราจะชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็กระจ่างใสขึ้น มีความแบบอิ่มเอิบฉ่ำน้ำมากๆ ฉ่ำวาวมากๆนะคะ เบามากอะ่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบทาครีมนะคะ เนื่องจากว่าครีมบางตัวจะมีความเหนียวเหนอะหนะเนาะ แล้วก็เนื้อหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวนี้ขอบอกเลยว่าเบามากจริง แนะนำให้ลองเลย อ่า ซึมหมดแล้ว ให้ดูความต่าง ขนาดทาเองยังรู้สึกเลยอะว่าผิวมันแบบกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ขาวขึ้นนิดนึง นี่ขนาดทาครั้งแรกนะคะ ยังรู้สึกได้ขนาดนี้เลย คิดดูว่าถ้าเกิดเราทาทุกวันทั้งเช้าแล้วก็เย็นอะผิวเราจะแบบดีขึ้นขนาดไหน รู้สึกชุ่มชื้นขึ้นมาทันที นะคะ อ่า อีกตัวหนึ่งก็คือครีมอาบน้ำนะคะ Body Wash ตัวนี้ สิ่งสำคัญของ Body Wash ขวดนี้เลยก็คือว่าไม่มีไขสบู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีไขสบู่ดียังไง ตัวไขสบู่อ่ะมันจะเป็นตัวที่ก่อให้เกิดสิ่งอุดตันบนผิวเรานะคะ มันอาจจะทำให้เราเป็นสิวที่หลังหรือว่ามีสิ่งตกค้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าไม่มีไขสบู่เนี่ยจะไม่มีสิ่งตกค้างบนผิวเราเลย ถ้าใครมีปัญหาสิวที่แผ่นหลังหรือว่าบนตัวเนี่ยโบแนะนำเลยต้องลองขวดนี้เลยนะคะ ดีมากๆ แล้วก็ผิวจะแบบนุ่มลื่น อาบน้ำเสร็จแล้วจะไม่รู้สึกผิวแห้งตึงเลย มันจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ นี่สองตัวเนี้ย จะบอกว่าฟังมาแล้วเหมือนจะแพงเนาะ แต่จะบอกว่าราคาย่อมเยามาก นอกจากนั้นนะคะ ในกล่องนี้นอกจากจะมีสองขวดนี้แล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือบริษัทแถมสปองมาให้ด้วยไว้ใช้อาบน้ำแบบฟินๆกันไปเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะทดลองเซตนี้นะคะ แนะนำเลยนะคะ ให้ add Line ID ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็มีอะไรก็สอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ต้องการสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาวียองซ์ ติดต่อได้ที่เพจ Beauty Solution Biz หรือ แอด Line ID buabucha สองศูนย์ B U A B U C H A สองศูนย์ นะคะ